โอกาส ครูบาอาจารย์เนาะ คณะสงฆ์แม่ชีคณะแม่ชีเนาะแล้วก็ อ่า กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมใฝ่บุญเนาะ เช้านี้เนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ยินดีต้อนรับแม่ชีใหม่บวชใหม่เข้ามาอีกสาม เนาะ สี่เลย อ๋อแม่ชีน้อยสอง แม่ชี อ่า อ่าใหญ่สามนะอืม อ่ายินดีต้อนรับ ห้าเนาะ อ่า ซึ่งทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ อ่าก็อยากจำกัดอยู่นะแต่มันจำกัดไม่ได้เนาะ เมื่อคนศรัทธาเนาะ อ่า ที่จะมาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลาเนาะ บวชเพื่อยังนิสัยนะ เพื่อฝึกนิสัยเนาะ ศาสนา หมายถึงภิกษุ อุบาสกอุบาสิกา ที่สนใจในพระธรรมคำสอน ได้ เข้ามาฝึกตน หรือนำธรรมะ นำคำสอนมาปฏิบัตินี่ ถือว่าเป็นกุศลสูงสุด นะ ความเจริญ นะ ในจิตในใจ เจริญของศีลของธรรม นั่นแหละเรียกว่าศาสนาเจริญ นะ เพราะศาสนาคือใจคน เมื่อใจคนเสื่อม นะ จากศีลจากธรรม อ่า ก็แสดงว่าใจนั่นแหละ ห่างออกจากศาสนา วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ มีภิกษุ มีแม่ชีเนาะ จำนวน ไม่น้อยเลยถือว่าแม่ชีเป็นอันดับหนึ่งเลยแหละของประเทศ นะ ที่มีจำนวนแม่ชีเนาะมารวมกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเนาะ เกือบสองร้อยแล้ว ซึ่งหลวงตาคิดว่าปีนี้ ซึ่งเป็นปีที่สี่ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ที่หลวงตาขึ้นมา ทำวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ในปีที่สี่นี้คิดว่าแม่ชีต้องครบสองร้อยนะ ส่วนพระเจ้าพระสงฆ์ ก็มีจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าสี่สิบหรือห้าสิบก็ไม่แน่ใจเนาะ ร้อยกว่ารูปนะ คิดว่า ก็จำนวนไม่น้อย ที่มีพระเจ้าพระสงฆ์วัดเดียวนะ ที่มารวมกันอยู่เนาะ นี่แหละคือ ความเจริญ ทางศาสนาไม่ได้เจริญทางวัตถุ ที่ว่าโลกโลกเจริญก็กิเลสนี่แหละเจริญนะ เมื่อคนเพลิดเพลินนะในการมีการเป็น นะ ความเจริญในด้านวัตถุมากเพียงใด เพิ่มขึ้นเท่าใด ความทุกข์ก็ย่อมเกิดเพิ่มขึ้น นะเท่านั้น เพราะ ความเป็นกิเลสความเป็นอัตตา นั่นแหละคือความทุกข์ อ่า คนจะตกเป็นโลก โลกอารมณ์โกรธ อารมณ์โลภ อารมณ์หลง หรืออารมณ์ราคะ ก็จะเจริญงอกงามทางฝ่ายกิเลส ที่เรียกว่ากิเลส นะ ถ้าศีลธรรมนี้ ยิ่งมีมากเท่าไหร่นะเข้าสู่จิตใจของคน นะ โลกก็จะเย็นลงเย็นลงเนาะ ด้วยธรรม ด้วยใจที่งดงาม ไม่ใช่มีแต่ดีแต่ปาก แต่ส่วนจิตใจนั้น เต็มไปด้วยเล่มมีดไม่รู้กี่เล่ม เพราะกิเลสมันไม่มันไม่ไว้หน้าใครหรอก กิเลสนะ มันก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มี กุลบุตรกุลธิดาเนาะ อ่า จำนวนมาก ที่มาสนใจ เรื่องของศาสนาเรื่องของใจ ของตน หลวงตาก็ เกิดมา ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีอายุมากขนาดนี้ เนาะ ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ที่มีแม่ชีจำนวนมากมารวมกันอยู่ นะ อยู่ในป่าในเขาเนาะ มันมีจำนวน มนุษย์ประเภทหนึ่ง ที่พยายามพูดอ่ะอย่างนั้นผิดอย่างนั้นไม่ดีอย่างนั้นนะ อยู่จำนวนไม่น้อยทีเดียว อ่ะ ที่มองเห็นว่า คนจำนวนที่มาอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่โง่ ที่มาเชื่อพระองค์นี้ว่างั้น <laughs> มันเชื่อเหรอ ไม่ใช่มันเชื่อความคิดตัวเอง ฮะ คนเราไม่มีหรอกถ้ามันเชื่อพระพุทธเจ้าในป่านนี้มันเข้าไปถึงพระองค์แล้ว ฮะ เมื่อคืนนี้มีคนถามมา ว่าพระเนี่ยเอาเงินไปบริจาคไปแจกคนเนี่ยมันผิดว่างั้น นะ ศาสนาพุทธไม่ได้สอนว่า หลวงตาแล้วศาสนาพุทธสอนอะไร สอนให้หลอกลวงคนอื่น จี้ปล้นคนอื่นเหรอไม่ได้สอนให้ทานเหรอ นะ ทำไมอ่ะพระทานไม่ได้ไง มันก็ประหลาด ที่คนเสียสละ พระไม่ใช่สอนให้คนอื่นให้ทานแล้วตัวเอง อ่า กับโลภโมโทสัน อ่ะ พระนี่ยิ่งต้องเป็นตัวอย่างนะ อ่ะ เป็นสัญ สัญ สัญลักษณ์แห่งการให้ นะ แห่งการเสียสละจาคะ นะ มันจะผิดตรงไหน อ่า ยิ่งเอาเงินมาบริจาคให้หลวงตาสักหมื่นล้านเนี่ยดูหลวงตาจะแจกให้ดู อ่ะ พระไม่รู้จะสะสมไว้ทำไม อ่ะ ก็เหลือไว้เพียง อ่ะ ใช้เลี้ยงชีพตามอัตภาพ ของพระของชีที่อยู่จำนวนไม่น้อยอยู่ตรงนี้ อ่า ส่วนพอแบ่งปันออกไป ให้คนอื่นเขาได้เพื่อเป็นประโยชน์ นะต่อคน นะ ต่อโรงพยาบาล นะ ต่อชุมชนนะชาวบ้าน ส่วน ส่วนหลวงตาเห็นว่าสมควร ก็ตัดสินใจ นะ แบ่งสรรออกไป นะ บางที ถ้าพระมีเงินมากๆสะสมมากๆก็ว่าพระมีเงินมาก ถ้าพระไม่มีเงินก็ว่าพระยากจน นะ มันก็ประหลาดนะ มนุษย์เนี่ย เนี่ย เขาเรียก เห็นความเจริญไม่ได้ นะ เขาไม่อยากให้มีพระมีชีเลย <laughs> จริงไหม จะตายไง <laughs> ถ้าเห็นพระเยอะๆ เห็นชีเยอะๆ เนาะ กิเลสมันดิ้นเล่าเล่านะ จริงไหม อ่า ให้มันตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลส ของความริษยา อิจฉา อิจฉายังไม่พอตาร้อนด้วยนะ โรคพวกนี้ ต้องรักษาด้วยธรรมโอสถ นะ ยาอย่างอื่นรักษาไม่ได้ โรคอิจฉา โรคตาร้อน <laughs> นะ โลกเราเห็นไหม ผัวก็ไล่ยิงเมียเนี่ยฟังข่าวเมื่อเช้านะ ฮะ มันต้องมีเหตุนะเมียที่ผัวไล่ยิงก็ <laughs> ฮะ อยู่ๆมันจะนึกสนุกไล่ยิงเมียเล่นมันคงเป็นไปไม่ได้จริงไหมล่ะ <laughs> จริงไหมล่ะ เออเมื่อเช้าได้ดูข่าวเนาะ <coughs> ผัวไล่ยิงเมียผัวยิงคนมา ขวางก็ ยิงคนที่มาช่วย นี่เขายิงสวนไป สุดดับหนึ่งว่างั้นในข่าวเขาบอกไปดู แต่ไม่ได้ดูรายละเอียดดูแต่ว่าเออมันก็แปลกประหลาด ผัวไล่ยิงเมียว่างั้น นะ อยากมีเมียใหม่ก็คงไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> ต้องมีสาเหตุเนาะทุกอย่างเกิดจากเหตุนะ แต่ที่แน่ๆหลวงตาดูสาเหตุแล้ว ที่ผัวไล่ยิงเมียเนี่ย หลวงตาก็พอรู้สาเหตุ นะดูจากหลวงตาเนาะที่มันไล่ยิงเพราะมันสาเหตุจากเนื่องจากมันมีปืน <laughs> นั่นแหละ ถ้า ถ้ามีมีดมันก็ต้องแทง <laughs> จากเออจากสาเหตุที่ผัวมีปืนนะ นะ ทุกวันนี้ก็ฆ่ากันง่ายเห็นไหมเพราะมันเป็นโลกของกิเลส คืออารมณ์คนตกเป็นทาสของอารมณ์ ฮะ อ่า ไม่ว่าเมียนะ มีกิ๊กอย่างเงี้ย ผัวมีกิ๊กอย่างเงี้ยเขาเรียกมีกิ๊กแต่เมื่อก่อนเขาเรียกมีชู้ ทุกวันนี้เรียกให้มันเพาะหน่อยมีกิ๊กก่อน ที่จริงก็มีชู้นั่นแหละ ฮะ ก็เชิญตามสบาย นะ ก็เห็นมีความสุขกันนะไล่ยิงกันเนี่ยเนาะ
หลวงตาครับเห็นหลวงตาว่าลูกศิษย์หลวงตาขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ คือ กำนันป๋อม รถชนจนรถเนี่ย รถกำนันป๋อมเนี่ยพังยับจนต้องเป็นซากอ่ะ รถหกล้อชน นะ ต้มเลยนะเออ แต่ เจ้าของรถไม่เป็นอะไรเลยนะคือกำนันป๋อมนี่ไม่เป็นอะไรเลย นะ เพราะกำนันป๋อมไม่ได้อยู่ในรถมันจอดอยู่ นะ มันก็แขวนเหรียญกูด้วยนั่นแหละจะไม่ได้อยู่ในรถ <laughs> มันก็เลยว่ามันแขวนเหรียญกูว่างั้น อ่า มันหาว่ากูนี่ดลบันดาลใจให้มันลงจากรถว่างั้น <laughs> ไม่ใช่หรอกมันหิวข้าว <laughs> มันเข้าไปกินข้าวเพราะมันลงรถแค่นั้นแหละ <laughs> ชนตู้ขึ้นมามันก็หาเรื่องว่าเป็นเพราะหลวงตาว่างั้น นี่รถพังยับเลยแต่เจ้าของรถไม่เป็นอะไรเพราะมันได้อยู่ในรถ เพราะลงไปจากรถเป็นเข้าไปนั่งใน ร้านอาหาร เอารถจอดไว้ เปิดประตูรถลงเดินเข้าไปแค่นั้นนะทุ่มเลยเนาะ มันเนี่ยคนของเรามันไม่อยากตายมันก็ไม่ได้ตายหรอก นะ คนเราเนี่ยอยากเป็นไม่ใช่ว่ามันจะได้เป็น นะมีผู้หญิงคนหนึ่งอยากเป็นโสเภณียังไม่ได้เป็นเลย ยังเสียดายโอกาสอยู่ ขนาดไปสมัครแล้วนะ <laughs> รอลุ้นอยู่เลยไม่ได้สักทีเลย นะมีนะไม่ใช่พูดเล่น นะ บางทีมันขึ้นอยู่กับกรรม ขึ้นอยู่กับ กรรมเก่าๆหรือนิสัยเก่าๆอนุ อนุสัยเก่าส่งผลได้ ไม่ได้เป็นหรอกนะ เพราะฉะนั้นกัมโมนาวัตติโลโก คำพูดของพระพุทธเจ้าเนาะ เรียกว่าเป็นสัจจะ นะเป็นอันเดียว หรือเป็นว่าความจริงนั่นเอง คำพูดพระพุทธเจ้าเป็นเอกตาเป็นหนึ่งไม่มีสอง ความจริงที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อคนเกิดประโยชน์ต่อโลกพระองค์ก็ไม่พูดนะ เพราะฉะนั้น คนใดอยากเห็นพระพุทธองค์นะอยากเห็นพระพุทธเจ้า ก็นำเอาพระธรรมและฝึกตามพระองค์ก็จะเข้าถึงพระองค์นั่นเองเนาะ
หลวงตาครับ ขอคำถามจาก YouTube ครับ
อ่า
ภาวนาจนนอนไม่ได้เลยครับ ทรมานต้องการพักผ่อน คุณภัทรวทีครับหลวงตาครับช่วยแก้ให้หน่อยครับ
คุณภัทร คุณภัทรวจีอ่ะ
ภัทวรทีครับ
ภัทรวทีเออชื่อยังไง
ครับ
คนอินเดียบ้างคน การภาวนาเนี่ยถ้าฝึกอานาปานสตินี่มีกำลังแล้ว จิตตื่นใหม่ๆหรือสติตื่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่หลับ ไม่หลับไม่ใช่ไม่หลับวันสองวันนะเป็นอาทิตย์ สองอาทิตย์อย่างเงี้ยเป็นเดือนก็มีนะเดือนกว่าก็มีไม่หลับ หลับนะจิตตาแต่จิตนี่ตื่นสติตื่น โอ้ยมันจะเป็นบ้าเลยล่ะทีนี้อยากพักมันนะ นะ แต่ไม่รู้สึกเพลียนะ อ่ะแต่รู้สึกกังวลแค่นั้น คืออยากหลับมันไม่หลับนะ เป็นธรรมดา ถ้าคนไม่เคยเป็นก็จะโอ๊ยทำยังไงเราจะหลับ ก็ไปกินยานอนหลับซะ กินอะไรก็ไม่หลับเลยตอนนั้นเนาะ เพราะจิตเนี่ย ถ้ามันตื่นเนี่ยโอ้ยอัศจรรย์เหมือนกันนะ นะ ใช้อานาปานสตินะ หรือถ้าใช้อานาปานสติ ถ้ามันจับอยู่กับลม อยู่กับความรู้สึกนั้น อ่า เราก็ กลับมาคิดลองดูนะ อ่ะ เนี่ยคนนี้คุณพัทละวะวะอะไรเนี่ย ฮะ คือเราไม่เอาเอาสติเอาในจับอยู่ที่ลมอย่างเดียวกับความรู้สึกภายในอย่างเดียว เราเอามาคิด วางวางจากพวกนั้น แต่มันคิดไม่ได้หรอก อ่ะ คิดยังไงก็ แต่ว่าเอาความรู้สึกมาจับอยู่ที่ อ่า ด้านบน อ่า ของเพดาน สมอง เอาความรู้สึกนะมาจับ อ่า พยายามค้นหาให้มันคิด มันก็จะไม่คิดเฉยๆ เดี๋ยวก็หลับ นี่ คือวางออก ถ้าไปจับเอาอยู่ตัวหนึ่งใดตัวหนึ่งเนี่ย นะ มันเป็นการเพ่งจ้องนะ มันจับมาจ้องจนเกินไป เพ่งจนเกินไป มันก็จะไม่หลับตลอดนะนะ ต้องหาเทคนิค ถ้าอยากหลับ เนาะ อย่าไปจับอยู่จุดใดจุดหนึ่ง แต่มันยากนะ พูดว่ามันง่าย แต่ความรู้สึก ต้องพยายามนะ พยายาม หลวงตาเคยเป็นนะ ที่พูดเนี่ย แต่ไม่รู้จะ ใช้กับคนอื่นได้ไหม กับคุณพัทรวะอะไรเนี่ยนะ พัทรวลีเนี่ยนะ พัทรวทีโอ อ่า ให้เอาความรู้สึกออกไปข้างนอกก็ได้ เอาไปแบ่งออกไป สมมติว่าเรานอนเนี่ย เราอย่ามาจับลม วางลม ฝึกวางลมดูนะ ฝึกทุกอย่างแหละ อ่ะ แล้วก็จะหลับทีเนี้ยปุ๊บเลย โอ้ย นี่นะ หาเทคนิค หาเทคนิค นะ อืม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงเหลียวแลซ้ายแลขวาอย่างเงี้ย เห็นไหม พระพุทธเจ้าเคยบอกแล้ว ถ้าเรามาจับอยู่จนเกินไป มันจะรวมนะ มันจะแน่น มันจะไม่ค่อยหลับ อ่า ถ้าเรามองไปโน่นมั่ง นอนเบิงท้องฟ้ามั่งเงี้ย นะ เดินไปดูแล้ว มันจะคลายออกนะ อ่า เนี่ยแบ่งออกไป อ่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ถ้ามาเต็มร้อยอยู่ภายในกายเนี่ย มันจะไม่ค่อยหลับเนาะ อ่า เห็นไหม อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตนินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง คิปะเมวะจมิสันตุตเปปุเรนตุสังกปาจันโดปรณโส ยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอาภิวา ลนาสีริสานิจังอุทาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง บาลังสาธุ
เมื่อย ว่าไปออกมา